เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้นะฮะเราก็จะมา รีวิวหอพักกันอีกแล้วนะครับที่จังหวัดมมสเนี่ย คงจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมถึงมามมสบ่อยจังนะ เพราะมันมี request มาครับว่าหอนี้มันน่าอยู่นะ ก็เลย ตามมาเลยแล้วกันนะตามคำ request มาเลย สำหรับภายในหอนั้นจะเป็นยังไงนะฮะจะน่าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไป
และนี่ก็คือโพย นะ
โอเคหลังจากที่เราติดต่อที่ออฟฟิศแล้วนะครับว่าจะมาดูหอก็จะมีพี่พนักงานนะครับนำทางเราไปโน่นเลยคนเสื้อเหลืองหน่อยนะมีน้องบ๊อกไปด้วยสองตัว นี่ ถึงแล้ว หน้าห้องมีต้นกล้วยด้วยนะ เวลาหิวจะได้เด็ดกินเลยนะครับ
โอเค นี่ก็คือห้องพัดลม นะ ตามที่เห็นเลยที่เขาจะมีให้ก็คือมีเตียงเนาะเตียงเป็นฟูก ขนาดห้าฟุตแล้วก็มี โต๊ะคอมนะครับ มีโต๊ะคอมแล้วก็ตรงนี้มีปลั๊ก นะ มีปลั๊กแล้วก็มีสายแลนพัดลม แล้วตรงนั้นก็คือมิเตอร์ เราเตอร์ไฟ นะ นี่ก็เป็นตู้นะครับผม แต่จะไม่มีไม่มีตู้เย็นนะครับต้องซื้อมาใส่เอง อ่ามีปลั๊ก ตามนี้ นะส่วนนี้ก็คือ ห้องน้ำ นะ สุขภัณฑ์ มีที่วางของวางสบู่ที่ฉีดก้นนะ อ่าล้างหน้ากระจก ฝักบัวนะไฮไลท์เลย แต่ไม่มีการทำน้ำอุ่น <laughs> นะ โอเคอันนี้คือโซน หลังบ้านหลังห้องนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะเขาบอกว่าเดี๋ยว จะบูรณะนะจะบูรณะเป็นที่ตากผ้าได้เลย นะครับ บอกเลยว่าน่าอยู่นะห้อง สองพันสองร้อย ราคาคุ้มจัด ตรงนี้ก็มีปลั๊กไฟด้วย แจ่มไปเลย
ต่อไปก็มาดูโซนซักล้างนะครับ ก็จะมีตู้ซักผ้านะเยอะเลย เป็นตู้ซักผ้าแบบหยอดเหรียญ อันละยี่สิบบาทเออ แล้วก็มีตู้กดน้ำด้วย เยี่ยมไปเลย